อืม ที่สุดในโลก
Senden kaçtı.
เดี๋ยวเอากระดาษ
องุ่นอืม อืม ทุกคนค่ะ ตอนนี้พิมพ์ก็มาถึงสวนพี่ลีแล้วนะคะ คือสวนแกกว้างมาก มีทุกสิ่งอย่าง มีทั้งผักตุรกี ทั้งผักไทย ทั้งผลไม้ตุรกี ทั้งผลไม้ไทยค่ะทุกคน อย่างเช่นอันนี้คือต้นพลับคือดกมาก พอจ๋อไม่จ๋อ เดี๋ยวแกก็จะเก็บ ส่งโรงงานนะคะ คืออยู่อย่างเงี้ยคืออยู่ได้เลยค่ะ ไม่ต้องคิดถึงไทยเลยผักผลไม้เยอะแยะ มีอะไรให้ทำเยอะแยะ มีกิจการให้ทำเยอะแยะค่ะทุกคน นะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปลุยสวนกันนะคะทุกคนมีสวน ลูกพลับด้วยนะอันนี้คือกินได้แล้วนะเนี่ย
İyi, toplayın bir kasa.
สีส้มๆแบบนี้เนี่ย
Tamam.
เดี๋ยวแกก็เก็บส่งบริษัทนะคะ
Evde yerler.
ทุกคน เป็นสวนเลยดกมากทุกคนค่ะ
Oluyor komşuya da verirsiniz. Veririz ya. He. Bizim annemiz de seviyor.
เยอะมากเนี่ย เต็มเลยทุกคน
Tamam ver oğlum. Kesek
ลูกไซส์เนี้ยสีนี้คือพร้อมกินแล้วนะคะ
Kesecekler öyle yiyecekler.
สีส้มๆเนี่ย
Tamam. Göstereceğim. Ne? Sev oğlum sev, bir şey yapmıyor.
แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็คือจะฝาด
Sev. Götürüyor dibine.
ยังไม่ได้นะคะ
Sev, korkma sev.
ทุกคน แกบอกเก็บเอาไปเลยเอาไปกินแล้วพิมพ์ซื้อด้วยนะคะ วันนี้ ซื้อลูกพลับซื้อไปให้แม่ย่าด้วยนะคะ ช่ำๆเลย สวยไหม สวยไหมทุกคน เดี๋ยวจะกัดโชว์ช่ำๆเลยนะ อืม ที่สุดในโลก อืม เต็มแล้ว อืม หวานมาก เดี๋ยวเด็ดไอ้นี่ไปกินอีกด้วยนะคะ โอ้ยมันแตกจนเน่าเห็นไหมทุกคน ดูมันเน่ามันแตก นี่ โอ้ย อันนี้ก็ต้นมะเดื่อนะทุกคนนะ สวนกว้างมาก เดี๋ยวพิมจะกินพันธุ์นี้ดูนะคะ พันธุ์ลูกลีมันจะเหมือนลูกกลมไหมนะคะ อึ๊บ ช่ำๆจุกๆ นี้เลยได้ไหม
ได้ เดี๋ยวเอากระดาษมาให้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นี่ลูกนี้หวานหวาน
โอ้ยมันฉ่ำมากทุกคนนี่
ทำ
double แซบเลยนะ มันเป็นแบบเวลามันยังไม่สุกมันจะฝาดมาก แต่เวลามันสุกแล้วมันคือ ฉ่ำแบบน้ำตาลเชื่อมน้ำผึ้งอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน มาดูนะ เวลาไปอบแห้งก็อร่อยนะพี่ลีเขาอบแห้งขายอ่ะ
อืม ไม่มีเวลาไม่ทำแต่ก่อนทำอยู่
เนี่ยค่ะทุกคน อืม
เดี๋ยวก็เก็บพับเดี๋ยวก็เก็บมะกอกแหละ
อืม
ไม่ว่าง
อืม
ปิดสวนผักก็เต็ม
Kediler oynayacak, bırak oynasın ya.
ก็เต็มก็เต็ม
Kediler kaçtı ya.
อ่ะนี่
ขอบคุณค่ะพี่
Kediler gitmiş. Senden kaçtı.
เดี๋ยวเอากระดาษ
องุ่น พิมพ์นั่งอยู่เนี่ยทั้งวันนะคะ พี่ลีแกก็เก็บผักเก็บผลไม้มาให้พิมพ์นั่งกินทั้งวัน คือทั้งสวนเนี่ยแกมีผลไม้หลากหลายมากนะคะ เดี๋ยวว่ามีโอกาสรอบหน้าเดี๋ยวพิมพ์จะมาทำคลิปผลไม้แต่ละอย่างแต่ละอย่าง ให้คุณผู้ชมดูนะ ก็คือแบบมันครบวงจรมากนะคะ ผลไม้ก็คือเป็นผลไม้ท้องถิ่นของชาวตุรกีที่ปลูกไว้เป็นไร่เป็นสวนเลยนะคะ มาดูว่ามีอะไรกัน ฝากทุกคนรอติดตามชมด้วยนะ ตอนนี้พิมพ์ก็กำลังเพลิดเพลินกับการกินแบบเบรกไม่อยู่เลยนะทุกคน ผลไม้ที่นี่คือแบบออกจะเป็นออร์แกนิกเลยนะคะ หวานฉ่ำ โดยเฉพาะตัวองุ่นนี่ก็อร่อยองุ่นกรอบมากทุกคน แล้ววันนี้พิมพ์ก็จะขอซื้อเอ่อลูกพลับของพี่ลีไปสัก สามสี่ โลนะคะ ไปฝากแม่ย่าค่ะ แต่นั่งไปนั่งมาแกก็เก็บใส่กล่องให้เลยค่ะ แบบไม่ต้องซื้อก็คือเก็บเก็บเก็บลงกล่องให้พิมพ์แบบเยอะแยะมากมายเลยค่ะ หันกลับมาอีกที ลุงแกเก็บให้พิมพ์พูนกล่องเลยค่ะ ลูกพลับ แต่ลูกพลับนี่คือถ้าเด็ดออกจากต้นแล้วต้องกินให้ไวนะคะเขาก็จะมีความเซนซิทีฟช้ำไวมาก ติดใจความหวานความฉ่ำของตัวลูกพลับมากนะคะทุกคน พิมพ์ก็นั่งกินแช่อยู่เนี่ยแหละค่ะ ไม่ไปเก็บละ <laughs> ให้สามีกับคุณลุงไปเก็บ นั่งกินอย่างเงี้ยได้ทั้งวันเลยค่ะ คือฉ่ำไม่ไหวอะ่ะ เดี๋ยวพิมพ์พาทุกคนเดินไปชมอีกพันหนึ่งนะคะ พันนี้จะลูกเรียวๆลีๆนะคะ พันนี้จะกรอบๆแข็งๆนะ นี่เลยค่ะทุกคน เหมือนลูกมะเขือเทศไหมคะ เดี๋ยวไปนั่งกินกัน พี่ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่แล้วล่ะ มะเดื่อ กินบ่อยแล้วนะคะ
Çok suya düşme bak, çok tehlikeli burası.
Take care telephone ไป
Al aşkım.
มานั่ง in the chair สิลูก นั่ง on the chair เนี่ย Sit sit on the chair เออไอ้
Şimdi balığı yakalıyoruz ya.
ไก่ไก่ลูกกินอะไรทีนี้กินอะไร ลูกกินอะไรครับ อันเน่จะ eat why you sit อันเน่อืมอันนี้คือมะเดื่อทุกคน ชึงฉ่ำมากฉ่ำโบ๊ะกิน กัด ดมทำไม กัด <laughs> เบื่ออืมอืมมีความไฟเบอร์สูงอืมของโปรดแม่ย่า อันเน่ช็อกโกแลต this one บีดามะ กัด ซีเจก็ชอบค่ะทุกคน
I will go.
อ่ะ you eat ลูกอันนี้อันนี้ eat this one มาดูพันธุ์นี้ค่ะทุกคน หวานแบบ อ้ายเลย ทุกคนอยากจะบ้า อยากจะกรี๊ดสวยเลย อยากจะกรี๊ด <laughs> หวานมาก อืม และนี่ก็คือผลงานแฟนของพี่ลีนะคะแกเก็บลูกพลับมาให้พิมพ์แบบเต็มกล่องเลยพิมพ์ก็มัวแต่นั่งกินนะคะหันไปอีกทีแกเก็บให้เต็มกล่องแล้วนะคะและแกก็ไม่ได้คิดตังค์ด้วยนะคะแกเก็บให้กินฟรีหมดเลยก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมเอาไว้เป็นคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวพิมพ์จะมาชดเชยให้นะคะถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ